สวัสดีครับ ทักทายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะพามาชมการขยายพันธุ์เอื้องมัจฉาใต้นะครับ ซึ่งเอื้องมัจฉาใต้ก็จะเป็นไม้ที่ผมสะสมมาหลายปีแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้หลังจากที่ฝนไม่ตกนะครับ อากาศก็ยังเย็นสบายอยู่นะครับ ก็จะมานั่ง ขยายพันธุ์นะครับ โดยการ ผ่ากอนะครับ ผ่ากอเอื้องมัจฉาใต้ที่เป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่าเก็บที่อยู่ในกระถางมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ก็จะเป็นต้นแบบนี้นะครับ ไม้ที่อยู่มาหลายปีนะครับ กระถางหรือกระเช้าไม้สักนะครับ ก็จะผุหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอื้องมัจฉาไม้จากป่าของจังหวัดพังงานะครับ ที่เป็นไม้สะสมที่ผมปลูกไว้เกือบ10 ปีแล้วนะครับ ดูจาก เศษของกระเช้าไม้สักนะครับผุหมดแล้วนะครับ จริงๆผมต้องขยายพันธุ์ ผ่ากอเขาตั้งแต่ช่วง 4-5 ปีนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตจน เป็นกอใหญ่ๆนะครับ ก็จะมาขยายพันธุ์ ผ่ากอเป็นกอย่อมๆได้ประมาณ 4-5 กอแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้กอเดียวกันนะครับ เป็นต้นที่ ช่อดอกแน่นช่อยาวนะครับ เป็นมัจฉาของจังหวัดพังงานะครับ ที่ผมเคยถ่ายคลิปลงช่องไปแล้วนะครับ บางกอก็จะเป็นไม้ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมผ่ากอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการผ่ากอนะครับ ก็จะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายมากๆนะครับ จะเพิ่มจำนวนเอื้องมัจฉาที่เราปลูกเลี้ยงไว้ได้จำนวนกอเยอะขึ้นนะครับ การผ่าก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ดูจากลำหน้าที่เขาให้หน่อนะครับ สามารถผ่าให้ติดลำหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะผ่าให้เป็นกอเล็กเพื่อเพิ่มจำนวนเยอะๆนะครับ หรือผ่าเป็นกอย่อมๆแบบนี้นะครับ ดูลำหน้านะครับ สังเกตลำหน้าตรงนี้นะครับ ลำหน้าที่มีหน่อแตกมาใหม่นะครับ สามารถผ่าเป็นกอย่อยๆได้นะครับก็จะเจริญเติบโตแตกหน่อมาได้ไวนะครับ หากเราผ่าโดยติดเฉพาะลำแก่ๆนะครับ ก็จะแตกหน่อยากนิดหนึ่งนะครับ การปลูกนะครับ จะต้องหัดสังเกตนะครับ ก่อนนี้ก็จะดูง่ายนิดหนึ่งนะครับ ดูหน่ออ่อนๆนะครับ หน่ออ่อนก็จะเป็นลำหน้าแบบนี้นะครับกอนี้ก็จะสามารถผ่าย่อยได้ 3-4 กอเลยนะครับ แต่กอนี้ผมจะเก็บไว้เป็นกอใหญ่แบบนี้นะครับ เพื่อลงกระเช้าไม้สักใบใหญ่แบบนี้เลยครับ ก็จะได้มัจฉาใต้กอใหม่ที่เป็นกอใหญ่คล้ายกอแม่เลยนะครับ และมีกอย่อยๆแบบนี้เพื่อเพิ่มจำนวนอีกนะครับ เวลาผมผ่ากอนะครับ ก็จะ ตัดรากเขาเกือบหมดแบบนี้เลยนะครับ ตัดรากสั้นๆ แบบนี้ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับ เอื้องมัจฉาใต้ก็จะทนมากๆเลยนะครับยิ่งเราตัดรากแบบสั้นพอดีแบบนี้นะครับ ไม่นานเวลาเขาแตกหน่อมาแบบนี้นะครับก่อนนี้มีหน่ออ่อนๆมาแล้วนะครับ ก็จะแตกรากชุดใหม่นะครับ หากเรา เก็บรากเขาเยอะนะครับ ก็จะเสี่ยงต่อโรคเน่าได้เหมือนกันนะครับ จากที่ผม เคยทดลองนะครับ เก็บรากไว้เยอะๆนะครับ ก็จะโตช้ากว่าการที่เรา ตัดรากเขาไว้พอดีกอแบบนี้นะครับ ตัดสั้นๆไว้แบบนี้เลยครับ สักพักก็จะแตกหน่อแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ พร้อมกับรากชุดใหม่นะครับ รอยแผลที่เป็นแผล ใหญ่ๆนะครับ แผลจุดที่เราผ่ากอนะครับ ก็จะทาเป็นปูนแดงนะครับ อันนี้ผมก็จะทาปูนแดงเฉพาะตรงที่ผมตัดแยกลำนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคหรือเชื้อราต่างๆ ที่ช่วงฤดูฝนมีเยอะแบบนี้นะครับ ไม่ให้เข้าไปทำลาย ลำต้นด้านในนะครับ อันนี้ผมก็จะผ่ากอไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ต้นที่ผมปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ บางกอผมก็ผ่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะพาเข้าไปในสวนนะครับ หน้าสวนกล้วยไม้ก็จะเป็น กอของดอกสเลเตนะครับ อันนี้ผมขุดมาจากที่บ้านนะครับ ขุดมาจากที่บ้านที่เชียงใหม่นะครับ เอามาปลูกที่ใต้ก็เจริญเติบโตสวยงามนะครับ ดอกกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับสำหรับ ดอกสเลเตนะครับ ทางเข้าสวนผมก็จะเป็นสะพานไม้นะครับจากสวนของผม อยู่เป็นเกาะกลางน้ำเลยนะครับ จะมีน้ำล้อมรอบตลอดแนวแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้ที่ผมเพิ่งแยกปลูกไปเมื่อวานนะครับ ชุดนี้ผมผ่ากอเป็นกอเล็กๆนะครับ ผ่าได้ประมาณ 3-4 กอนะครับสองกระถางนี้ก็จะเป็นไม้ที่เหลือจากลูกค้าเลือกไปนะครับ ผมผ่าไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ ดูสังเกตรากด้านในนะครับรากของเขาเกาะเครื่องปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่เดือนนิดๆเองนะครับ กอนี้จะเป็นไม้กอใหญ่นะครับกอที่ผ่าเป็นช่อใหญ่ๆก็จะมีลูกค้ามารับไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เหลือแต่ กอเล็กๆนะครับ ผมจึงนำมาลงกระถางแบบนี้นะครับรากก็จะ แตกมาแล้วนะครับ อันนี้มีหน่ออ่อนเกิดขึ้นแล้วครับ สังเกตกอนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจุดดำๆตรงโคนต้นนะครับ คือหน่ออ่อนของเขานะครับ นี่ผมก็จะผ่าได้ประมาณ 4-5 กอเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโซนเอื้องมัจฉาไม้สะสมนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นไม้คัดที่ผมคัดเก็บต้นที่ ช่อดอกแน่นๆนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้ไซส์พ่อแม่พันธุ์ที่ ผมผ่าเก็บไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ ระยะเวลาแค่2 ปีกว่าๆนะครับที่ผมผ่ากอไว้ก็จะเจริญเติบโตเป็นไม้กอใหญ่แบบนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นช่อแน่นอีกหนึ่งต้นนะครับของ จังหวัดพังงาเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่มัจฉาของผมก็จะมีของพังงากระบี่หรือของพัทลุงนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้หลากหลายนะครับนี่จะเป็นไม้โซนที่ผมเพิ่งจะผ่ากอไปทั้งหมดนะครับใบของเขาจะน้อยนิดหนึ่งนะครับเนื่องจาก ผมเพิ่งจะขยายพันธุ์เข้าไปนะครับรอประมาณ 4-5 เดือนนะครับหน่อใหม่เขาแตกออกมาก็จะ สวยงามขึ้นนะครับ จะเก็บเขาเข้าที่นะครับ การขยายพันธุ์นะครับก็จะเป็น ความสุขของผู้ปลูกเลี้ยงเหมือนกันนะครับได้เลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกตระกูลเอื้องผึ้งนะครับเอื้องผึ้งใต้ที่ผม เก็บมานะครับ เวลาผมไปเจอในป่าต้นที่ช่อดอกแน่นๆสวยๆนะครับผมก็จะเลือก เก็บต้นที่ฟอร์มดอกสวยๆมาขยายพันธุ์นะครับ ก็จะอัปเดตอันนี้นิดหนึ่งนะครับ พวงหยกนะครับพวงหยกตาดำของเรานะครับตัวนี้เป็นไม้เลี้ยงยากนะครับ ผมก็เลี้ยงทนุถนอมนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นไม้เลี้ยงยากนะครับเลี้ยงยากกว่าไม้ทางภาคใต้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เจริญเติบโตแตกหน่อกันมาเต็มกอแบบนี้แหละครับ ตัวนี้จะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่า จะเน่าง่ายมากๆนะครับช่วงที่ฝนตกแรงๆนะครับผมก็จะเก็บเข้าร่มหมดเลยนะครับเนื่องจากเขาโดนฝนแรงก็จะเน่าง่ายนะครับ ดูไม้แต่ละกอนะครับอันนี้ก็จะเป็น พวงหยกลาวตาดำทั้งหมดเลยนะครับที่ผมเคยถ่ายคลิปตอนเขาให้ดอกมานะครับ แต่ก็สวยงามแล้วครับ ดูจะเป็น สายหลวงนะครับสายหลวงก็จะ งอกงามดีนะครับเนื่องจากได้ฝนเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับหน่อก็จะเจริญเติบโตยาวกันไวมากๆครับ ก็จะมาอัปเดตเดินเล่นในโรงเรือนกัน ช่วงอากาศเย็นสบายแบบนี้นะครับ ตอนนี้โรงเรือนค่อนข้างจะแน่นอีกแล้วนะครับเนื่องจาก สายหลวงใต้นะครับเขาเริ่มจะแตกหน่อกันมาหน่อกระถางแต่ละกระถางเริ่มจะเบียดกันแล้วนะครับ นะครับ แต่ละหน่อแต่ละต้นครับ นี่ก็จะเป็นสายลงใต้ไม้ที่ผมเพิ่งจะทำฟอร์มกอปีนี้นะครับ แยกมาจากกอใหญ่นะครับ เนื่องจากกอเขาใหญ่เกินนะครับ ก็จะแยกมาขยายเป็นกอย่อมๆกระถางละ 6-7 หน่อแบบนี้นะครับ หน่อสมบูรณ์มากๆครับ มันจะเป็นไม้ฟอร์มกอใหญ่นะครับ มันจะเป็นสายหลวงชุดใหม่นะครับ อันนี้ชุดนี้ดอกสวยมากๆครับ ที่ผมเพิ่งจะ ไปปีนเก็บมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก่อนนี้ก็จะมีประมาณ10กว่ากระถางนะครับ ที่ผมเก็บไว้ทำฟอร์มกอนะครับ เป็นภูเขาลูกเล็กๆของจังหวัดพัทลุงนะครับ แต่สีดอกเข้มมากๆครับ ดอกเล็กน่ารักมากๆครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนไม้ที่มีดอกขนาดเล็กของจังหวัดพัทลุงนะครับ แต่ดอกจะเป็นดอกสีเข้มนะครับ ผมก็จะ เก็บใส่ไว้ในกระถางแบบนี้นะครับ ได้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ สำหรับผู้ที่ ชอบในการปลูกการขยายพันธุ์นะครับ ก็จะมีความสุขมากๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นกระถางที่ผมเก็บตะเกียงที่เหลือจากลูกค้านะครับ เป็นตะเกียงเล็กๆที่ส่งลูกค้าไม่ได้ ผมก็จะเอามารวมทำฟอร์มกอแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นดอกสีเข้มๆนะครับ สังเกตลำหน่อนะครับ ก็จะเป็น หน่อสีม่วงๆแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ ดูแต่ละกระเช้านะครับ หน่อเล็กๆแบบนี้นะครับ รวมกอกันแค่ 1-2 ปีนะครับ ก็จะได้ไม้กอใหญ่แล้วครับ ดูของอ่อนใต้นะครับ ดอกก็มาเยอะเลยครับช่วงนี้ ดูนะครับ ไม้ฟอร์มกอด้านหลังครับ เจริญเติบโตกัน รวดเร็วมากครับ ยิ่งได้ฝนช่วงนี้นะครับ นะครับ น้ำปริ่มลงเรือเลยครับ นี่จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์นะครับ ดูขนาดหน่อนะครับ ที่ผมถ่ายไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผ่านมาแค่เดือนนิดๆนะครับ ยืดกันยาวไวมากๆครับ นี่จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์นะครับ ดูตะเกียงนะครับ ตะเกียงชุดนี้วันนี้มีลูกค้า จองไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ของจังหวัดตรังนะครับ ที่มีดอกปากขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นไม้ที่ สี่ตะเกียงนะครับ อันนี้ลูกค้า จองไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตะเกียงก็จะมีลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ชื่นชอบเอื้องสายลงใต้สะสมนะครับ ก็จะ จองไปตลอดนะครับ จะไม่ค่อยเหลือนะครับสำหรับตะเกียงเอื้องสายลงใต้ครับ ดูนะครับ หน่อของพ่อแม่พันธุ์ปากม่วงทุ่งสงนะครับ หน่ออวบอ้วนสวยงามสมบูรณ์มากๆเลยครับ ดูนะครับ เทียบกับฝ่ามือของผมนะครับ หน่อสมบูรณ์มากๆครับ นี่จะเป็นโซนไม้ฟอร์มกอนะครับ พามาเดินชมกันอากาศกำลังเย็นสบายนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างนะครับ หาเวลาว่างมาผ่าขยายพันธุ์กล้วยไม้ที่เราชื่นชอบนะครับ เน้นกล้วยไม้ที่เราเลี้ยงแล้วเขารอดนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเลี้ยงกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย ๆนะครับนี่ผมจะผ่าไปเมื่อวานนะครับ ปลูกไปเมื่อวานก็จะยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ปล่อยให้รากเขาแห้ง 1-2 วันค่อยรดน้ำก็ได้นะครับ จะช่วยลดการเน่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคในการปลูกเลี้ยงแตกต่างกันไปนะครับ เทคนิคก็จะไม่มีตายตัวนะครับ แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับ ผมผ่ากอไว้ประมาณ 2-3 เดือนก็จะเริ่มแตกหน่อ สวยงามขึ้นนะครับ ก็จะพามาเดินกันเพลินเลยนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การผ่าขยายพันธุ์เอื้องมัจฉาใต้นะครับ รวมถึง เดินชมเดินเล่นกันในโรงเรือนนะครับ หลังฝนตกก็จะเขียวสดชื่นกันมากๆเลยครับ มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับสำหรับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ